สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจ๊ะจ๋าเพชรยนต์อีกแล้วค่ะนะคะจ๊ะจ๋าอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ วันนี้จ๊ะจ๋าอยู่โกดังสามนะคะ เป็นโกดังที่รับรถเข้ามาใหม่ รอล้างตั้งโชว์ให้ลูกค้าได้ดูนะคะ วันนี้เหมือนเดิมในทุกๆวันจ๊ะจ๋าก็จะมีรถเข้ามาใหม่แบบนี้นะ มารีวิวให้ลูกค้าได้ชม เป็นคันไหนนั้นมาดูกันเลยนะคะ ก็จะเป็นของคันนี้เลย เจ้า Nissan March นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ที่เพชรยนต์เสนอขายเพียงราคา สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะ และพิเศษกว่านั้นนะ รถคันนี้ไม่วิ่งเพียง สามหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะ รถใช้งานมา สาม ปี วิ่งไป สามหมื่น ตกปีละหมื่นกิโลเท่านั้นเองค่ะลูกค้า คันนี้นะผ่อนสบายๆด้วยนะ ผ่อนค่ะ ตกผ่อนเดือนละ หกพัน บาทเท่านั้นเอง ใครที่สนใจและกำลังมองหารถสไตล์มินิน่ารักน่ารักประหยัดน้ำมันแบบนี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพาลูกค้าไปชมกันไปเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ อันดับแรก เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพามาดูส่วนของไฟหน้านะคะ ไฟหน้าของเขาจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะ มาแบบสวยๆใสๆแบบนี้เลย ไฟยังไม่มีรอยเหลือง รอยหมอง ยังไม่มีรอยแตกลายงานะ เพราะว่าเป็นสภาพรถค่อนข้างใหม่ เดิมแทบจะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะลูกค้า อ่ะมาดูส่วนของกระจังด้านหน้านะ กระจังด้านหน้าของเขาจะเป็นคล้ายๆตัว V นะคะ เป็นแบบโครเมียมตัดด้วยช่องลมนะคะ คล้ายๆรังผึ้งสีดำแล้วก็ถัดมาด้านล่างนะคะ กันชนก็จะเป็นสีดำนะคะ พร้อมช่องลมเลยนะคะ คล้ายๆเป็นโนแบ็กนะคะ สีดำ แล้วก็มาส่วนของนะ จะมีไฟ daylight นะ daylight daytime running มาให้นะคะ ไฟ daytime running นะคะ ขออภัยจ๊ะจ๋าพูดผิดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะดูพาดูรายละเอียดรอบคันนะคะ ไปแบบเร็วๆเลยนะ รถคันนี้รับประกันได้ว่าไม่เคยผ่านการชนมานะคะ เป็นสภาพเดิมๆนะ แล้วก็จะมีรายนิดๆหน่อยๆนะคะ รายละเอียดการนะ ตามการใช้งาน อันนี้เราสามารถเก็บรายละเอียดได้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวล เพราะว่าอาจจะมีธรรมดานะคะ นักรบจะมีบาดแผลนิดๆหน่อยๆ เพราะว่าอาจจะมีรอยขูดกับบาดนิดหน่อยค่ะ เจ้าของเดิมใช้งานมือเดียวนะสำหรับรถคันนี้ แล้วก็ส่วนยางนะคะ ก็จะเป็นยางแม็กซิสนะคะ มาพร้อมล้อกระทะ คันนี้ยังไม่ได้เป็นล้อแม็กนะ เพราะว่ายังเป็นตัว ธรรมดาอยู่นะคะลูกค้า แล้วก็ถัดมานะ ก็จะมีส่วนของไฟเลี้ยวนะ ข้างซุ้มล้อนะคะ ยังไม่ได้เป็นแบบข้างกระจกนะคะ อ่า มาดูส่วนของนะ กรอบยางดีกว่านะ ขอบยางส่วนของ อ่า ขอบประตูนะ ยังใหม่ๆ ยังแน่นๆนะ ยังไม่มีรอยลุ่ย รอยยาน รอยแตกนะ ไม่มีนะ นี่สภาพเดิมค่ะลูกค้า อันนี้คือให้เห็นความเดิมนะ รถคันนี้ ลูกค้าไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกลัวว่าเราจะย้อมแมวขายให้ลูกค้าอย่างแน่นอนนะ สภาพรถดิบๆมาแบบนี้เราก็กล้ารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ สภาพรถเดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้า อ่ะมาดูส่วนของด้านหลังนะอ่าด้านหลังนะคะ สังเกตจากรอยต่อตรงนี้นะ ยังมีรอยยังไม่มีรอยอ้า ไม่มีรอยแตกนะ ยังชิดๆอยู่เลย นะแนบมิดสนิทกัน แล้วก็มาดูส่วนของไฟท้าย ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แล้วก็มาพร้อมดวงไฟตาที่สามนะคะ อยู่ที่สปอยเลอร์เลยนะคะ ลูกค้านะ อันนี้ดูสวยงาม แล้วก็ดูทันสมัยยังไม่ตกเทรนนะคะ ลูกค้าหลายท่านกำลังมองหานะคะ รถนานๆจะเข้ามาที เพราะว่าเป็นรุ่นที่ขายดีมากนะ เป็นรุ่นที่ขายดีมากเลย แล้วก็ผ่อนถูกผ่อนสบายมากๆค่ะ ลูกค้า อ่า ส่วนทะเบียนนี้นะคะ จะเป็นทะเบียนต่างจังหวัดอยู่นะคะ ลูกค้า ทะเบียนจะเป็นของจังหวัดมหาสารคามนะคะ แต่ทางเราจะทำการโอนย้ายมาเป็นทะเบียนของกรุงเทพนะ ลูกค้าจะไม่ได้ทะเบียนนี้ไปนะคะ อ่า มาดูในส่วนของนะ รายละเอียดรอบ ด้านขวาฝั่งขวากันนะ อ่า สังเกตด้านขอบประตูนะ อันนี้ก็ยังมีรอยใหม่ๆเลย อันนี้คือสภาพเดิมทั้งคันนะคะ การันตีได้เลย ถ้าเราเก็บรายละเอียดนะ เก็บรายละเอียดได้ล้างได้ชง ได้ทำความสะอาดเก็บสีนิดๆหน่อยๆตามรอยขูดธรรมดานะ รอยอาจจะขูดกับฟุตบาทนะคะ ธรรมดา แล้วก็ถ้าเราเก็บรายละเอียดเสร็จเนี่ย สภาพรถก็จะดูสวยงาม แล้วก็แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของนะคะ ห้องผู้โดยสารเลย จะจะย้ำไว้ก่อนว่ารถคันนี้เป็นเจ้าของเดิมใช้งานมือเดียวนะคะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ อ่ะมาดูในส่วนของแผงประตูค่ะลูกค้า แผงประตูนะคะ จะเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะ แล้วก็จะมีปุ่มเซ็นทรัลล็อก ปุ่มล็อกกระจกนะ แล้วก็ปุ่มปรับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้าเนี่ยจะมีปุ่มเดียวอยู่นะ แต่ยังไม่ได้ทั้งสี่บานนะคะ แล้วก็ด้านล่างถัดมาก็จะเป็นที่วางขวดน้ำนะคะ ส่วนถัดมาก็จะเป็นบานประตูนะคะ ตรงบานประตูนะคะ ตรงที่บานพับก็จะมีรอยน็อตนะ รอยน็อตยังเป็นรอยเดิมๆ เป็นรอยน็อตเดิมยังไม่มีรอยขันไม่มีรอยเปลี่ยนเลยนะคะ รอยสีมาร์กยังมีแต้มนะ อันนี้คือให้ดูสภาพรถสภาพความเดิม อ่า นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งนะคะ ด้านที่เราประตูนะคะ ฝั่งคนขับ อันนี้สีมาร์กยังชัดเจนนะ จากเจ้าของเดิม แล้วก็มาดูในส่วนของเบาะนะคะ ถัดมาเบาะก็ยังเป็นเบาะผ้านะ ข้อดีของเบาะผ้าคือยังไงคะลูกค้า ข้อดีของเบาะผ้าก็คือหนึ่งนะคะ ไม่เก็บความร้อนนะ นุ่มสบายนะ อันนี้คือข้อดีของเขาเลยนะ สำหรับใครที่ชอบรถมินิขับสบายๆนะคะ สะดวกสบาย มันขัดกระทัดรัดขับง่ายนะ ใครชอบก็แนะนำเป็นคันนี้เลย เพราะว่าไมล์น้อยมากนะ แล้วก็ส่วนพวงมาลัยนะคะ ก็ยังเป็นพวงมาลัยเดิมๆอยู่ แต่เจ้าของเดิมก็คงจะเป็นสายมูนิดนึงนะ เจ้าของเดิมก็จะอาจจะเป็นสายมูนิดนึง แต่ไม่เป็นไร เราทำความสะอาดล้างออกได้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าจะได้ อ่า รอย อ่า เขาเรียกอะไรนะคะ อักขระนะคะ ลูกค้าจะ เราจะทำความสะอาดให้นะคะ แล้วก็ส่วนหน้าปัดนะคะ ลูกค้า ส่วนหน้าปัดก็นะ ก็จะมีนะ ที่หน้าจอแสดงผลไมล์แล้วก็รอบนะ เดี๋ยวจ้าจ๋าจะสตาร์ทให้ดูนะคะ ลูกค้า อ่ะเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะสตาร์ทให้ดูนะคะ ให้ดูไฟนะคะ อ่า อันนี้คือหน้าจอแสดงนะคะ ไฟแล้วก็ไมล์นี่คือไมล์แท้นะ อ่า สตาร์ทเสร็จปุ๊บแอร์ก็ทำงานเลยนะคะ แอร์เย็นนะคะสำหรับรถ Nissan March ส่วนคอนโซลด้านกลางนะคะ ก็สามารถเล่นวิทยุ วี ซี ดี นะคะ เล่นได้นะ แล้วก็จะเป็นคอนโซลแอร์นะ แอร์ก็จะเป็นแอร์แบบอนาล็อกยังไม่เป็นแอร์แบบอัตโนมัตินะคะ ส่วนถัดมาด้านล่างก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำนะคะ ลูกค้า ที่วางแก้วน้ำนะสองแก้ว แก้วกาแฟ เก็บเหรียญนะคะ สัมภาระ เอ่อ เก็บของเล็กๆน้อยๆกระจุกกระจิกนะ แล้วก็คอนโซลเกียร์นะ ก็จะเป็นเดิมๆ เป็นเกียร์แบบนี้เลย เป็นสีดำทั้งหมดนะ ก็ถือว่านะ คุ้มราคานะสำหรับรถคันนี้น่าเล่นน่าใช้นะคะ ลูกค้า แล้วก็จะมีแอร์แบ็กให้สองใบนะคะ แอร์แบ็กเขาจะอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็พวงมาลัยอีกหนึ่งดอกไอ้ดึงใบนะ ส่วนแอร์แบ็กของเขา แล้วก็ส่วนถัดมาด้านล่างก็จะมีนะที่เก็บสัมภาระ เก็บกระดาษ เอ้ย เก็บเอกสาร เก็บเล่ม เก็บอะไรอย่างนี้นะคะด้านนี้เลย แล้วก็จะมีที่ปุ่มนะคะ ยู เอส เสียบ ยู เอส บี ชาร์จแบต แล้วก็สาย เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ด้านนี้เลย อ่ะนะคะ ดูส่วนภายในเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ความใหม่นะ อ่ะ อันนี้คือสภาพเดิมนะคะ ความใหม่ แต่ถ้ารับประกันได้เลย รถคันนี้ถ้าล้างแล้วนะ บอกได้เลยว่าจะสภาพสวยงามเหมือนเหมือนป้ายแดงเลยนะ ถ้าเราเก็บรายละเอียดนะคะ เก็บสีนิดหน่อยรอยตรงที่มีรอยเฉี่ยว นิดนึงเนาะ <coughs> ขออภัยค่ะ แล้วก็จะมีส่วนของนะ เบาะ เบาะตรงกลางคน คนนั่งกลางเนี่ย ยังไม่มีที่รองศีรษะมาให้ แต่ความกว้างนะนั่งสามคนยังนั่งได้อยู่นะ ลูกค้า ใครที่อยากได้รถเล็กประหยัดน้ำมัน ใช้ไว้ขับไปทำงาน ส่งลูกไปโรงเรียนนะคะ แล้วก็กระทัดรัดขับง่ายๆแบบนี้ไม่ควรพลาดคันนี้เลยจ๊ะจ๋าแนะนำนะคะ ใครที่หาแล้วก็กำลังตัดสินใจ ก็รีบๆโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง เก้า แปด เจ็ด เจ็ด หก หก เบอร์ของจ๊ะจ๋าเองสายตรงนะคะ อยากปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์ อยากปรึกษาในการจัดเอกสาร หรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติมอื่นๆ หรือจะมาทดลองขับ อยากมาดูก็มาสามารถมาหาจ๊ะจ๋าได้ที่บริษัทเพชรยนต์เลยนะคะ บริษัทเปิดทุกวันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ